เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ ANUCHIT GAMER นะครับ วันนี้ผมก็จะ มาเล่น Veres นะครับ นี่ก็เป็นหน้า draft ตัวเกมนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคน โอเคครับ ก็มาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับทุกคน มา ก็จะมาเล่น Veres โรมมิ่งให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นแนวทางการเดินเกมนะครับ มา ก็ใกล้จะขึ้นคอนแล้วนะครับ โอเค ปั่นไป มาดิครับ ไม่กลัวนะ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เดี๋ยวแก๊งแพนด้าก่อนเลยแล้วกัน พยายามมาเก็บมังกรเล็กในช่วงต้นเกมให้ได้นะครับ ฝั่งเรานะ จะทำให้ออฟเราเนี่ยเลเวล 4 ก่อนออฟเขานะครับ มาฝืนแบบนี้ก็ตายดีครับ โดน สวยครับ ตึงๆ อันนี้ก็เป็น ID น้องนะ สลับ ID กันเล่นนะครับ ID ผมก็จะเล่นนาคอสนะ ดูดิ อันนี้ผมก็จะเล่นเป็น ID น้องครับ อยากเล่นเวเลนเลยสลับกันเล่นนะครับ ปั่นไป เดี๋ยว เหลืออีกอาทิตย์หนึ่งว่าจะเอา skin นี้อยู่อยากได้มากๆนะครับ นี่ กลัวมันไม่วนกลับมาแล้วนะ อยากได้ อยากได้ นี่แทง ได้จับเวเลนแล้วตึงเลยครับ ก็ไม่อยากจะโม้นะครับ ไม่มี skin ดีๆเลย เวเลนเลยไม่อยากเล่นนะครับ ปั่น โอ้ย โอ้ย โอ้โห โดนยัดแบบนั้นก็ตายดิครับ เอาใหม่ เอาใหม่นะครับ นี่ไง พยายามใช้ skill แล้วก็ตีหนึ่งครั้งแล้วก็ skill หนึ่งนะครับ มันก็จะสามารถ ปั่นได้รัวๆนะครับ พยายามใช้ skill ตีใช้ skill ตีนะครับ จะช่วยได้เยอะมากๆนะครับ มันก็แล้วแต่จังหวะที่จะเล่นได้นะครับ แต่ มันตัวขยับเยอะเกินนะครับ ตัวพิวเยอะเกินเลย ค่อนข้างใช้ยากนะ โดนอีกแล้ว แย่ละ รับหน่อย ใครก็ได้ หรือปั่นเลือดเด้ง อึ๊บ โอ้โห อ่าฮะ โดนไป2ตัวแล้ว โดนไป2ตัวแล้ว นี่ไงเหยียบ โอ้ยโอ้ย จะตาย โอ้ย <laughs> เราจะตายนะครับ ตึงอยู่เนาะ รีแรงมาวันแรกก็ตึงอยู่ ว่าจะรีแรงวันแรกเอาให้มันถึงคอนเลยนะครับ จะรีบขึ้นนะ กลัวทุกทรมานนะครับ ต้องรีบขึ้นนะครับ ต้องรีบขึ้น เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นเซตรถเกาะนะครับ แล้วก็มีดาเมจด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัว ลินดิสน่าจะตายแล้วนะ โดนแบบนั้น เคล่วงแล้ว ช่วยไม่ได้จริงๆ จิ้ม ตกเครื่อง ปั่นหนึ่งที สวยครับ ทำดีมาก ทำดีมาก รออยู่นะ รอเงาอยู่ เหยียบ ไม่โดน ประมาณได้ปะ สวย มาดิครับ นี่ ปั่น มาดิ มาดิ ปุ๊บ ปั่น โอ้ย ได้อยู่เนาะ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ รอครับ รอ นี่ โอ้ย ปุ๊บ ปั่น เลือดเด้ง มาดิ โอ้ย โดนไถ ปั่น เลือดเด้ง ฟิกเกอร์ จึ๊บ ปั่น เอาดิ โอ้โห ลินดิสยิงไม่ตาย พระเจ้า โอ้ เสียดายป่ะ โอ้ เสียดายจัดเลยทุกคนเมื่อกี้ มันไปแล้วอ่ะ ไม่ได้อ่ะ โอ้ เสียดาย เรากลับก่อนนะครับ โคตรเสียดายเลย เอาไม่ได้ได้ไงเนี่ย ไป ฟาร์มต่อนะครับ ยังไง นี่ เหยียบ ปั่น สวย เอาวะ เดี๋ยวขึ้นสเปียร์ลองนะครับ เข้ามาดิ ยังได้มาก็เข้ามาเลย เขาน่าจะเริ่มไม่กล้าเล่นกับเราแล้วนะ เดี๋ยวรอเหยียบนะครับ รอเหยียบ เหยียบไบโอดึง ปั๊บ ปั่น สวย ตายไปนะครับ ได้ป้อมกลางฟรีเนี่ย สวย ตึงมากๆเลย เอาเรื่องจัดอะ นี่เหยียบมาแล้วเอาดิ ปั่นโอ้ย มันจุกได้ มาดิ มาดิมาดิครับ ปั่น เลือดเด้งรัวๆ ยิ่งเวเลสเลือดน้อยนะครับ passive ของเวเลสก็จะยิ่งดูดเลือดแรงขึ้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ มาดิ มาดิ มาดิช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้ย ปั่นอึ๊บ เฮ้ยจะปุ๊บปั่นโอ้โห โอ้ถ้าได้ปั่นเมื่อกี้เลือดน่าจะเต็มหลอดนะครับ ถือว่าพลาดไปนะเมื่อกี้เกือบได้แล้วเกือบได้ละ นี่เหยียบปุ๊บปุ๊บ ปั่น ล้าง flicker ก่อน เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย save ไปก่อนนะครับเฮ้ยซูเปอร์แมนโอไม่โดน เดี๋ยวเก็บ stack ไว้ก่อนนะครับ ได้นะ เอาได้อยู่เนาะนี่เหยียบปุ๊บตาย สวย ตายเลยไฟโอพลาดนิดเดียวคือตายเลยอ่ะ โคตรเถื่อนอ่ะ ไปดิ โอเค เอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือ เดี๋ยวกลับไปรีบแป๊บนึง แอดซีดก็8นะครับ ก็ถือว่าเดินเกมมาค่อนข้างดีนะเกมนี้ ใช้ได้เลยนะครับ แพนด้ามันกำลังจะมาวะ มันมาละ ได้ไหมเนี่ยตั้งใจตีไปเดี๋ยวโซนให้นะครับ โอ้ โดดออกมาสวยรอดเฉยอ่ะ ดึงไว้ให้ไม่ต้องไป เฮ้ย อันตรายจัด ได้นะเนี่ย เดี๋ยวเหยียบไป ปั่น โคตรเจ็บ เจ็บเจ็บจุกจุก รอครับรอ มันวิ่งไปบนแล้วนะ เอาวันเดอร์ได้นะ ใบวันเดอร์ใบวันเดอร์ใบวันเดอร์เดี๋ยวเหยียบเหยียบเลย สวย ล้างให้ด้วยอ่ะ นี่ไงปั่น ระวังโดนฟิกดึงนะ ตายนะตายนะ เอ้า มารอเหยียบอยู่เหยียบปุ๊บปุ๊บสวย โคตรแรงเลยลิเลีย โอ้ยเราก็จะตายนะครับ ถอยก่อนนะครับเราก็จะตายไม่ได้ไม่ได้ ลีลี กำลังไปนะเพื่อนใจเย็นๆฉันกำลังไปเนาะ ใจเย็นนะครับใจเย็นเนาะ มาแล้วเนาะฉันมาแล้ว เคลียร์ไปก่อนครับเคลียร์ไปก่อนเอ้ยใบได้ รอเหยียบเหยียบปุ๊บปั่นพอดีปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ย ปั่นอ่ะดิ นี่เวนอมอัดอุ้ยอุ้ยอุ้ย ท่าโคตรเท่ ปั่นฟิกเกอร์ นาคอนยังไงนี่เอาเพื่อนล่วงหมด เหยียบทันไหมเนี่ย มาแล้ว เอ้ย โอ้ไม่ตาย damage ไม่พอ ตายอยู่ ปั่น สวย มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดี ออกฟอร์สเข็มมาด้วยนะครับเกมนี้เจอซูแมนนะ ปั่นยาวๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดนเหยียบนะ โดนเหยียบนะอย่านะอย่านะ เดี๋ยวทำเว็บบนกัน ค่อยไปรวมนะครับ ดูดิ โอ้ยมันต่อย กดล้างเหยียบเงาตาย โอเค รีแป๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหยียบปั๊บปั๊บปั่นตายเลยโคตรแรง ฮือฮ่าฮ่าโคตรตึงอ่ะ มาเจอสายเวเลสลดเกาะหน่อยสเปียร์ลองนะครับ เอาดีเอาดี เอาดี เหยียบแค่นั้นก็คุ้ม จบได้นะเนี่ย ป้อมมันหมดแล้วอ่ะ เฮ้ยเหยียบตาย โอ้ยโอ้ยโดนลุ่ม วิ่งฉีกออกมาก่อนนะครับ ตีสแต็กปันโอ้โหตายก่อนโดนไวโอสอยนะครับ ตีบ้านตีบ้าน จบได้ไหมเนาะ ตีบ้านตีบ้านสวยครับ เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเค นะ Commander 1 นะครับ ก็เกมนี้ผมก็ได้เป็นทางด้าน MVP นะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน
All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night.